Just a
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการคอหุ้นผมสุขสันต์ยศสิน ซี อี โอ บริษัท CHAYO กรุ๊ปจำกัดมหาชน ขออนุญาตอัปเดตครึ่งปีหลังไตรมาสสามไตรมาสสี่ตัวเลขยังไม่ออกนะปี หกแปด เนี่ยเราตั้งใจว่าจะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจว่าน่าจะโตเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรายังไม่ได้ประกาศออกไปไตรมาสหนึ่ง สอง เราโตมาแล้วไตรมาสสาม สี่คงจะเบาลงหน่อยหนึ่งเพราะว่าการซื้อหนี้เราจะเบาในปีนี้การปล่อยสินเชื่อก็จะเบาการรับจ้างตามหนี้ยังคงเป็นไปได้ดีอยู่เราส่งคนเข้าโรงงานก็ยังเป็นไปได้ดีอยู่เราขยายตัวแต่ว่าพอร์ตหลักๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเรื่องการซื้อหนี้การจัดบริหารหนี้เราจะลดลงในปีนี้เพราะว่าเงินที่ซื้อลดลง คิว สาม คิว สี่ ถ้ามองไปปีหน้าเนี่ยเราคงต้องหาเม็ดเงินใหม่เข้ามาปีนี้ปีหกแปดเนี่ยเราจัดการเรื่องหุ้นกู้เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วปีหน้าคงหาเงินใหม่เข้ามาไม่ว่าจะเป็น structure ทางการเงินใดๆก็แล้วแต่เพื่อมาซื้อหนี้ปีหกเก้าแล้วเราก็จะตั้งเป้าในปีหกเก้าเพื่อให้โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมปกติทุกๆปีเนี่ยเราตั้งใจโต สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็โตได้มากกว่านั้นมีเพียงปีหกแปดเนี่ยที่เราตั้งใจจะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คาดว่าน่าจะไม่เป็นไปตามเป้าแต่อย่างน้อยๆก็น่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหกแปดนี่นะครับเราตั้งเป้าว่า ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ล้านบาทตอนนี้เราซื้อมาสัก สองพันแปดร้อย กว่าล้านแล้วก็ใช้เงินไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านได้คงเหลือสักประมาณแค่น่าจะไม่เกินร้อยล้านที่ซื้อได้ในปีนี้นะแล้วก็ไปโตปีหน้าเลยปีนี้ก็โตเบาๆอย่างที่เรียนไปแล้วครับสำหรับการบริหารหนี้ของปี หกเจ็ด หกแปด และหกเก้ายังคงบริหารหนี้ยากอยู่แล้วคงใช้ระยะเวลาในการจัดเก็บหนี้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมีความสามารถในการจ่ายชำระหนี้ถ้าเรามามองนโยบายรัฐบาลที่จะออกมาในการแก้หนี้ภาคประชาชนไม่ว่าท่านจะตั้ง เจ วี เอ เอ็ม ซี เองอันที่หนึ่งสำหรับแบงก์ใหญ่ๆจะมาตั้ง เจ วี กับ เอ เอ็ม ซี กับอันที่สองนโยบายการซื้อหนี้ภาคประชาชนออกมาให้ เอ เอ็ม ซี ช่วยบริหารผ่านกลไกของแซมและแบมเราเข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยถ้าทำได้ภายในต้นปีหกเก้าเราก็จะสามารถไป service ได้แล้วเราก็จะรับค่า service เอาคงต้องตามนโยบายท่านผู้ว่าว่าต้องการให้บริหารอย่างเป็นธรรมแล้วก็มีกำไรบ้างตามสมควรแล้วก็ช่วยหนี้ประชาชนช่วยประชาชนให้ปลดเครดิตบูโรได้ให้เขากลับมามีชีวิตใหม่นี่เราคงยึดมั่นในตามที่ทางตัวนี้เพราะว่าราชกำหนดของบริหารสินทรัพย์เนี่ยคือช่วยสถาบันช่วยแบงก์ช่วยลูกหนี้แล้วก็ช่วยตัวเราเองเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยอยู่ได้เพราะว่าเรามีผู้ถือหุ้นสำหรับอสังหาช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ขายยากของทุกๆที่นะเพราะว่าแบงก์ปล่อยสินเชื่อน้อยลงถ้ากลไกรัฐบาลปล่อยผ่านสินเชื่อของแบงก์รัฐเนี่ยนะก็จะทำให้ดีขึ้นก็ต้องปล่อยสองส่วนส่วนแรกก็คือว่าลูกค้าผ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะไม่ว่าจะเป็น personal loan คือพวกหนี้ที่ไม่มีหลักประกันก็ให้ลูกค้าเขากู้ใหม่เพื่อให้เครดิตบูโรเนี่ยไปบันทึกใหม่ว่าจากสี่สิบสองเป็นสี่สิบสามแล้วก็สี่สิบสามก็กู้ใหม่ได้อันที่อันที่หนึ่งอันที่สองหนี้ที่ลูกค้าติดอยู่กับ เอ เอ็ม ซี เนี่ยถ้าปีสองปีแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถไปกู้แบงค์ได้เพราะว่าดอกเบี้ยจะถูกแล้วเราก็ให้ลูกค้ามาซื้อมาปล่อยมาผ่อนกับแบงค์รัฐหรือว่าแบงค์พาณิชย์ต่อไปได้เนี่ยก็จะทำให้เป็นประโยชน์เพิ่มมากขึ้นการค้าขายตอนนี้ฝืดเคืองก็เป็นโอกาสของประชาชนถ้าแบงค์ชาติขยายระยะเวลาการขยายเนี่ยมันหมดไปแล้วแต่ขยายขยายใหม่ก็คือสิบห้าปีนั่นระยะเวลาคืนทุนก็เจ็ดบวกกำไรหน่อยก็ถ้ารอบอีกประมาณ สามถึงสี่ ปีก็จะเป็นสิบเอ็ดปีแล้วรอบสุดท้ายก็รอบปีที่สิบก็จะครบสิบห้าปีแล้วสิบห้าปีก็ชำระบัญชีผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ ลงทุนกันน้อยแล้วว่า เอ เอ็ม ซี กับแบงก์ขยายไปแต่ว่ามันจะนิดนึงก็คือว่าสมมติถ้าแบงก์ใหญ่ทำเองเนี่ยทำ เจ วี เวลาหนี้เสียเนี่ยไม่ใช่หนี้เสียสถาบันใหญ่อันเดียวแต่ไปเป็น non-bank ก็มีหนี้เสียแบงก์เล็กก็มีถ้าทำทีเดียวแล้วทำให้ลูกค้าได้เยอะๆเหมือนกับ Data ที่เราเห็นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบัญชีแต่คนกู้ได้เนี่ยสามสิบกว่าล้านคนงั้นหนึ่งคนเนี่ยมีอย่างน้อยๆห้าบัญชีถ้าเราแก้ทีเดียวเนี่ยแก้ทั้งระบบแล้วจะทำให้ประเทศดีขึ้นครับคำถามก็คือว่าธนาคารประเทศไทยกระทรวงการคลังก็สมาคมสักคนก็ประมาณสักสามล้านกว่าคนในต่ำกว่าแสนนะถ้าสองล้านคนเนี่ยเวลาคนก็มีหนี้เสียเนี่ยถ้าพี่ดีขึ้นมาคนนึงเนี่ยอีก สามสี่ คนก็จะดีขึ้นมาด้วยประมาณอย่างนั้นเพราะว่าคนเนี่ยฟื้นได้คนไม่ไม่ใช่ว่าเขาจะฟื้นคนเดียวไอ้องค์ประกอบของเขาอะฟื้นขึ้นมาด้วยเงินที่เขาเคยจ่าย แปดพัน ได้แต่ตอนนี้จ่ายไม่ได้แล้วเขามาจ่าย สี่พัน จ่ายได้แค่หกเขาจ่าย สี่พัน ก็เหลือ สองพัน สองพัน ก็เอาไปไปพันหนึ่งลูกคนละห้าร้อย ห้าร้อยอย่างก็คือการช่วยให้สังคมมันนิเวศ อันแรกเนี่ยที่ฟังเมื่อกี้เนี่ยก็คือว่าต้องการให้ตั้ง เจ วี เพราะว่าแบงก์ใหญ่เนี่ยมันยังไม่อยากขายหนี้เร็วเพราะว่ากลัวถูกกดราคาเพราะฉะนั้นเขาก็ให้เอา เจ วี ขึ้นมาเพราะว่ายังไงก็ห้าสิบ ห้าสิบคือสมมติมาทำกับพี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสมมติว่ากำไรกลับก็กลับไปที่เขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่อยากที่จะโยนมาให้รัฐบางสถาบันการเงินเขาไม่สามารถที่จะตั้ง เจ วี ได้เพราะว่าหนี้ไม่เยอะงั้นเขาก็เลยใช้กลวิธีว่าขายให้กับแซมในหนี้ไม่มีหลักประกันหนี้มีหลักประกันเนี่ยก็ขายให้แซมแล้วก็แบมด้วยแบงก์พาณิชย์ก็คิดเยอะถ้าเผื่อทำมาแล้วถ้าขายออกไปแล้วเราบอกว่าขอไอ้กลางๆคือหนี้ที่เสียแบบมันเกรดทรัพย์เนี่ย A B C D D เราไม่สุดไม่พูดถึง A เนี่ยเขาเก็บไว้ไม่เป็นไร B ควรจะขายออกมากับ C เพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นบริษัทร่วมทุนถ้าขาย D มาใครจะซื้ออ่ะเพราะฉะนั้นเอานี่เอาพอประมาณแล้วก็อย่าอย่าแบบอย่าอิเล็กเคขามากอย่างเงี้ยถ้าทำแล้วมันจะเร็วถ้าไป เจ วี กับใครปั๊บเนี่ยคนนั้นต้องสามารถบริหารได้ด้วยเอาอย่างง่ายๆเนี่ยไม่มีหลักประกันพี่บริหารได้อยู่แล้วไม่มีหลักประกันพี่ก็จะบริหารจากเมืองใหญ่ๆกับกรุงเทพแล้วก็ อี อี ซี นั้นพี่ก็จะมีข้อตกลงกับเขาว่าผมบริหารทั่วประเทศไม่ได้นะแต่ผมขอเพราะรายการใหญ่ๆของพี่มันมีนัยยะที่เราทำแล้วเร็วถ้าแบงก์ชาติอนุมัติออกมาเร็วนะขอ เอ็ม ซี ที่ที่เมื่อกี้เขาบอกว่ามีอยู่แปดสิบใช่ไหมถ้าขอได้อีกสักสิบเป็นเรื่องสิบอ่ะอีกห้าแต่ห้า active นะและสี่สิบที่ไม่ active อ่ะต้องระวังอันนี้ต้องข้อมูลต้องถึงแบงก์ชาติหน่อยว่าต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อเข้ามาทำ เอ เอ็ม ซี เองซื้อเองอะไรเองพวกนี้เขาฟ้องอย่างเดียวนะเขาไม่สนใจว่าจะทำอภิบาลตรงไหนอะไรยังไงนะเพราะการอ่ะคือพวกนี้เขาก็คือคนขายหนี้ก็ต้องระวังแบงก์ชาติก็ต้องดูเงินเอาเงินอาจจะถูกต้องนะแต่ว่าเวลาทำงานอาจจะถูกต้องไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็เป็นเป็นสิ่งที่เขาต้องทำอ่ะใช่ป่ะเพราะเงินของเขาอ่ะมีมาแต่ว่าเขาจะดูว่ามันวิกฤตมากหรือยังถ้าวิกฤตมากๆปั๊บการเข้ามาตอนเนี้ยมันจะได้ประโยชน์ไงเพราะว่าคน เอ เอ็ม ซี เองเนี่ยความสามารถในการซื้อก็ลดลงพอลดลงปั๊บเนี่ยเท่ากับมีเงินใหม่เตรียมไว้อยู่ก็ซื้อไปก่อนดูว่ารับของแพงแต่ตอนนี้มันจะเริ่มถูกเพราะว่า supply มันยังเยอะอยู่แต่ demand มันลดลงเขาเอา demand เข้ามาแล้วก็มาเก็บของพอเก็บของไปพอเขาก็ต้องพุ่งแล้วก็เอาของกลับเอาเงินกลับทวงแล้วก็ฟ้องก็ฝากหุ้นCHAYOไว้ด้วยนะครับราคาตอนนี้เป็นราคาที่น่าจูงใจครับขอบคุณพี่ตู่ครับ